ขอคำอวยพรจากยายหน่อย ยายอวยพรให้หน่อย
เนี่ย
อวยพร
เออเออก็โชคดีนะเออแล้ว
โชคดีนั่นแหละ
อืม
ก็ดำก็ดำให้ด้วยนะ
อ่า
ก็ดำให้ด้วยเออ
เอาแม่อวยพรหน่อย
แม่ด้วยแม่ด้วยพ่อด้วย
ขอให้โชคดีนะลูกทั้งสองคนน่ะ
เออขอให้ร่ำให้รวยนะลูกนะทำมากินให้ร่ำให้รวยไปเออ
เออเออหากินของของ
เออโชคดีลูกเอ้ย
น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลพี่น้องเอ้า ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีครับ
เมื่อนี้ เป็นมือสันวันดีพี่น้องพาอัน ยายคุณยายนะครับแล้วก็แม่แล้วก็พอมากินหมูกระทะเนื่องจากเออ
เลี้ยงส่ง
กิน เลี้ยงส่งก่อนเดินทางแล้วก็เลี้ยงย้อนหลังวันเกิดของผู้ใหญ่บ้านรัสเซียก็แล้วกันพี่น้องนะ มากินแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้อง
พี่ไก่คีบกุ๊กคีบโหน่อย
คีบกุ้งให้ยายก่อนนะยาย ยายใช้ใช้ไอ้นี่นะซ่อมเนี่ยคือ ไม่อ่ะซ่อม
ส่วนคนอัน
ซ่อมยายซ่อมนะซ่อม ตะเกียบเราไม่พอเลย เออ ยายกินเลย
หมูนะเด็กกิน
พ่อกุ้งกินกุ้งก่อนกุ้งมันสุกแล้ว เนี่ยจัดเลย เอาหมูด้วยไหมนี่ หมูด้วยคนละชิ้นก่อนโอ้ยหมูสุกแล้วนี่
หมูสุกแล้ว
อืมแต่ต้องใส่อีก ยายกินเลย
กินใหญ่
แม่กินเลยนะ
ร้อย
แม่กินเลยปกติยายกินปกติแหละ
หมดแล้ว น้ำเด็ดล้างเดียว
แต่เราทำคลิปแค่
อันนั้นปิดร้อยเจ็ด
ทำคลิปแค่สิบนาทีพ่อได้พี่น้องพวาน กินให้รู้ว่าเนี่ยเราจะกินเลี้ยงส่งต่อก่อนเออไปเมืองนอก แล้วก็กินเลี้ยงฉลองวันเกิดย้อนหลังให้ที่บ้านก็แล้วกัน น้องหมูอ้วนก็จะทำเอ่อหน้าที่บริการพ่อกับแม่กับยาย <laughs> ด้วยการย่างแหละ หลังจากนั้นเราจะกินซุ้มกัน กินก่อน กินก่อนพี่น้องเลย ยายเอาไอ้
โยมกินอยู่นะ
เดี๋ยวหนูกิน เดี๋ยวหนูกิน
ยายนี่มาก่อน
ไอ้หมูร้อนเนี่ย
อืมพี่น้องเลย กินแบบว่า งวดที่แล้วงวดที่แล้วเป็นอะไรกระทะอะไรนะแม่ กระทะเตาถ่านใช่ไหม
มันกระทะเตาถ่าน
<laughs> งวดนี้พัฒนาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นอัน กระทะไฟฟ้าแล้ว อันนี้ก็ซื้อไว้ให้พ่อให้แม่อันต้มกิน ตอนที่เพื่อคอยไปเมืองนอกอะไรเนี่ย
เอากินเอาไป
มีข้อหมูถูกแล้วค่ะ หมู
ไอ้ตัว
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง พ่อมากัน อ้าวเนี่ย อ่ะ ไม่ต้องเอาผักใส่ก่อนนะจ๊ะ เห็ดเข็มทองเนี่ยเยอะแยะ
พอมันตักเลย
น้ำใส่อีก
กระพุนน่ะนะตักกระพุนให้คนคนกินมา ฝั่งนั้นนะมีกระพุนอยู่
เหรอ
ลวกกระพุนไว้
ยายแม่กับคุณ นี่กับยายใช่ไหม โอเค มีอีกไหมเธอ
นี่นั้น หมดละ
พอแล้ว
ใส่ไปอีก
แมงกะพรุนเขาจุ่มนิดเดียวเองเหรอเธอ ใช่ไหม
ใช่จุ่มแค่พอสะดุ้ง
เออโอ้สะดุ้งสะดุ้งแล้วเนี่ย <laughs> พ่อแม่กระพุน
ตัวเองตัวเองไม่กินเนี่ย
ยาย กำลังจะกินเลยยายเนี่ยทีนี้ กินแล้ว โอ้ย
ฮะ
น้ำจิ้มอร่อย
ไปตามดูอ่ะ
นี่ไง
กินเลย หมูเยอะแยะแล้วเนี่ย
ไหวแล้วเนี่ยไอ้ที่แบบ
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงมีแต่คนเป็นไอพี่น้อง
เป็นคนเป็นหวัด
ทุกคน
เป็นแทบทุกบ้าน
ทุกคนก็เพิ่งกันเราไปพูดไปฉีดยามาเนาะ
เนี่ยเนี่ยที่กุ้ง สุกอันนั้นกุ้งมันสุกนะ
เนี่ย
โอ้
อืมเดี๋ยวหาพวกมันกู
น้ำมันลงไม่แน่
มันหอมแหละ
หอมอิจฉา
มันหอมหมูกระทะ <laughs> หอมหมูกระทะมันก็ร้อง หมาเป็นไงของมันไม่หมดเนี่ย
มันไม่ได้มองไปไหนมันมองมาแต่
มองหาคนเหรอ
มีอะไรจะออกมาให้กินบ้างเนาะ คุณอะไร
ม้วนตรงนั้นเห็นไหมกล้องไม่เห็นม้วนดิ
ก็ไม่เห็นไม่เป็นไรเห็นแขนขา
<laughs> ม้วนกำลังอันย่างให้อัน บริการอยู่เลยพี่น้อง ม้วนเป็นเด็กเสิร์ฟวันนี้
ไอ้กันเดี๋ยวนี้ ไอ้กันว่า
ไอ้ไม่อยวะ พ่อไม่อายหรอก ยายก็ไม่อาย พ่อเอาน้ำสดหน่อย เดี๋ยวคอแห้ง
พอแล้ว
ยายน้ำสดไหม
นางเลย ไม่เคยกินแบบคุณ
ฮะ
ไม่เคยกินคุณเลยเนี่ย
<laughs> ลอง
อร่อย
แต่
รับบี้รับบี้สุกกันเหรอพี่
แต่เกิดมาไม่เคยกินคุณเลย
ผู้ใหญ่บ้าน มึงก็ชิมรับบี้สุกกัน
แต่ มีลูกชิ้นเนื้อนะเธอไม่เอาใส่
เอาลืม
ไม่กินเนื้อไหม
ไม่
เนี่ยเนี่ยเออไม่กินไม่ต้องใส่ไม่ใส่
ไม่กินเนื้อไม่ต้องใส่
หนูเคนเมซี่มา
หึ
เมซี่มา
อะไร
หนูคิดแบบ
นั่นแหละนี่
ก็นี่ไง
นะ
ที่แม่ซื้อมานั่นแหละ
ก็นี่ไงที่แม่ซื้อมา
ลืมเลย
<laughs> เอามาใส่หมดแล้ว
แต่ไม่เคยเลย ลงคลิปมันเห็นออกไปดู
ยายจิ้มน้ำจิ้มละ
กินเบิร์ไม่ได้ไอ
นะ อร่อยไหม
คิดใจเบิร์ไม่ได้ก็ไอ เดี๋ยวไอจะไปส่งกินเองนะ ยายใส่ก็นำแกงใส่ได้เลยของกู
ก็กุ้งสุกแล้วนะพี่เบียร์ ถ้าเบียร์กระพุนสุกเห็ดสุกไง ช่องเนี้ย
ขอบคุณเหรอ
กระพุนสุกเห็ดสุก ช้อนตักก่อน
ยายกินเห็ดเยอะ
ไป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 ซื้อรูมอะไรเนี่ย
ๆฮะ
ได้เนี่ย
กระทะเท่าไหร่แล้วอ่ะเจ็ดร้อยกว่านะ
แต่แล้วก็แบบ เดี๋ยวนี้มันถูก
เดี๋ยวนี้ถูกแล้วยายมีหลายยี่ห้อให้เราเลือกเลย
เล็กคนนี้ก็ ห้าร้อย
ห้าร้อยก็มีนะ
ไอ้กลมๆเหมือนที่เราใช้ที่รัสเซียนะห้าร้อย
ห้าร้อย
มันเกิดเองของห้องก็หลับไปกินนะ กินถูสองไม่ได้
เขากินอร่อยใช่ไหมยาย
ไอ้เปิ่นไอ้เปิ่นช่องแค่สองอ่ะ มันกินเออกินหนังด้วย
อร่อยนะ ของอร่อยกินเยอะ วันนี้บอกว่า หาไฟฟ้าแล้ว ทันสมัยแล้วนะอ้วน
แต่คนได้แต่พูดเรื่องนี้
นี่หมุนเยอะแล้ว
นี่ไม่กระเด็น
แล้ว
มันหมูอะ แม่เอาหมูป่ะ แม่เอาหมู
เดี๋ยวกินเลยเนี่ย
มีหมูไอ้เรื่องไหม
ดี
ยายหมู
โอ้ยเอามาเบิกเจ็ด
กินเยอะๆ
แซ่บบ่
กินเลี้ยงส่งหลานชาย อีกสองปีนะจะได้มาเจอทีเนี้ย
นานเกิน
แป๊บเดียวสองปี
แป๊บเดียวยายสองปี
ดูฉันไปเลย กูนอนอยู่บ้านเฉยคนเดียวนอนไปรับเลย
คิดทำไม
สบายเลยนะ เดี๋ยวปีนี้ไปไม่ได้ดีต้องไปท้องปีดี
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ก็ปีหนึ่งหนูก็กลับมาได้จ้ะ
ฮะ
ปีหนึ่งหนูกลับมาพักได้อยู่ พักก็ต้องเป็นเดือน เขาให้พักอยู่
อ้วนกินบ้างยัง
กินแล้วอร่อย
กินก่อน
ฝั่งนั้นกับเปี้ยสุดอะ คุณนี่ปะ มึงจะตายน่ะ
เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วว่ากี่นาทีแล้ว
ปิดเลย
มีแอปเพลงไว้
สิบเอ็ด
พี่น้องเมื่อนี้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียกับสิอัน อันมาอันกิน
ไม่ตายพอไม่กัน
กินแบบว่าเลี้ยงส่งตัวเองนะพี่น้อง เพื่อที่จะไปทำงานเมืองนอกแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงฉลองวันเกิดย้อนหลังให้ตัวเอง ยายก็มา ยายอร่อยไหม แล้วก็อัน
ปวดท้องเดียวแต่ไม่ได้ไป
ว่าสิให้อัน
ไม่ได้ไหวแล้ว
ไปอะไรเลย
อืม สำลักอย่างเลย แม่วุ้นเส้น มาเอาถ้วยมา วุ้นเส้นเหรอกินง่าย พ่อวุ้นเส้นอ่ะ
โอ้ย
มาเป็น
อะไร
นะ
ฮะ
ทำผู้ใหญ่
โอ้ย
ได้นะกินน้ำมันเขียว
ไอ้หนักไปแย่ง
แม่พวกเราไอ้น้ำนั่นมาให้พ่อกิน
อะไร
โซจู
ตัวตัวนี่
เอาให้ใช้ขวดหนึ่งเลย
โอ้ย กินผิดยกหลักเลย
งั้นเลย
ไปอะไรเลย
เออ พ่ออ่ะ กระโดด ชนชนหน่อย ชน
ชนชน
ชนชน
เราเลย
อืม เอาพี่น้องมื้อนี้อันผู้ใหญ่บ้านครับน้องหมูอ้วนแล้วก็คุณยายแล้วก็แม่พอ กับซิมาอัน ล่าหมูเจ้าซ้ำนี่ล่ะสิมาให้หมูเจ้าเห็นว่านี่เป็นการเลี้ยงส่งของเอ่อ ครอบครัวของพวกข่อยอันเลี้ยงส่งไปทำงานต่างประเทศแล้วก็เลี้ยงฉลองวันเกิดให้ผู้ใหญ่บ้าน ย้อนหลังนะครับ ขอคำอวยพรจากยายหน่อย ยายอวยพรให้หน่อย
เนี่ย
อวยพร
เออเออก็จบดีนะเออแล้ว
โชคดีนั่นแหละ
อืม
ก็จะก็จะไม่รวยนะ
อ่า
ก็จะไม่รวยเออ
เอาแม่อวยพรหน่อย
แม่ด้วยแม่ด้วยพ่อด้วย
ให้โชคดีนะลูกคนสองคนอ่ะ
เออขอให้ร่ำให้รวยนะลูกนะทำมากินให้ร่ำให้รวยไปเออ
เออเออหากินของของ
เออโชคดีลูกเอ้ย
น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลพี่น้อง เอ้าวันนี้ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ
จ้า
ยายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยายพูดมากไม่ได้